สวัสดีครับ วันนี้ผมโซละนะครับ จะมารีวิวเกี่ยวกับคลิปของ Multi Battle ที่ได้เล่นกันครับ คือเราได้นัดกันในกลุ่มวันนี้ แล้วก็มาได้กันสี่สี่คนนี้ครับ มีคุณหนุ่ย คุณออก คุณไอซ์ แล้วก็ผมนะครับ โดยแต่ละตัวเราก็การต่อสู้ สองสอง นี่เราจะเลือกมาคนละสามตัวนะครับ แล้วมาเล่นเป็นแบบ Double Battle โดยทางฝั่งผมมีฮัสซัม เอ้ยขอโทษครับ ทางฝั่งผมตัวแรกใช้เป็นเมี่ยงเชาแล้วก็ใช้ฟิเซอร์กับอิเล็กติวายมาต่อ ส่วนคุณไอซ์เขาใช้แอมพาลอสมีแล้วก็มี เกนินจากับดากอนไนครับ ส่วนคุณหนุ่ยใช้ลูคาริโอคาเม็กซ์แล้วก็ คาบิกอน แล้วก็คุณคุณออกใช้กาดีวอร์ โรเซเรตแล้วก็แม็กมอต้านะครับ ลองดูเลยครับ คุณออกส่งแม็กมอต้ามาก่อน แล้วก็คุณหนุ่ยส่ง คาบิกอนมานะครับ ผมกับคุณไอซ์ก็ส่งเมี่ยงเชากับแอมพาลอสไปครับ แอมพาลอสของคุณไอซ์ก็ใช้ Mega Evolution ไปเลยนะครับ แปลงเป็นเมกาเดนริว หรือเมกาแอมพาลอสก็มีเป็นมีมีท่ามังกรไปด้วยนะครับ ก็มี ability เป็นโมเบรกเกอร์ แม็กมอต้าเขาใช้ Protect ครับ แล้วตานี้ พังเลยครับ ผมใช้ Fake Out ใส่แม็กมอต้าไป แล้วก็แอมพาลอสใช้ Power Gem ใส่แม็กมอต้าติดหมดเลยครับ แล้วคำสโนแลกเขาใช้ Giga Impact ใส่ เล่นซะเกือบดับครับ ตอนนี้ผมก็เลยให้รีบ High Jump Kick ไป เตะ เตะสโนแลกตายไปก่อนครับหนึ่งตัว แต่จริงๆเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ไม่รู้เราก็พลาดเหมือนกัน เขาก็เลยใช้ Flamethrower ใส่เมี่ยงเชาครับ ดับไปเลย ตัวนี้ป้องกันไม่ค่อยหนาครับ ตีแรงอย่างเดียว แอมพาลอสใช้ Power Gem ธาตุดินครับ ใส่แม็กมอต้าเกือบตายครับ ผมก็ส่ง Electivire ออกมา ชื่อญี่ปุ่นเอเลกิบูครับ ตัวนี้โหดใช้ได้อยู่ ทางเขาก็ให้ลูคาริโอแปลงร่างเป็นเมกาเลยครับ ซึ่งเมกาลูคาริโอนี่เร็วนะ เท่ด้วย แม็กมอต้าใช้ Protect ครับ โดนอีกแล้ว ลืม คือเราลืมกันไปเลยครับว่าเขาติด Protect Protect กัน แล้วผมก็โดนลูคาริโอ Close Combat ใส่ ดับเลยครับ Electivire พลังป้องกันไม่ค่อยสูงอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ตีก่อนก็ไม่เหลือ ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยครับ แอมฟาลอสใช้ Power Gem ใส่แม็กมอต้าก็ติดอีกครับ ตอนนี้ผมก็ส่ง ฟิสเซอร์ออกมา ใช้ Bullet Punch ใส่แม็กมอต้าครับ เขาตายครับ แต่เราติด Flame Body ครับ Attack เราลดครึ่งหนึ่ง แย่เลยตอนนี้ ตัวสุดท้ายผมยังติด burn ทำอะไรทำอะไรแทบไม่ได้แล้ว แล้วลูคาริโอเขาก็ใช้ Close Combat ใส่แอมพารอสครับ ลูคาริโอ defense ตอนนี้ลดไปสองระดับแล้ว แต่ไม่รู้เราจะได้โจมตีเขาหรือเปล่า แล้วซีเซอร์ผมก็ลดจาก burn ครับ ทางคุณออกก็ส่งการดิวอออกมา แล้วคุณไอซ์ส่งดราก้อนไนท์ครับ การดิวอก็ใช้ Mega Evolution ไปแปลงร่างกระโปรงบาน น่ารักขึ้น แต่เป็นเพศผู้นะครับ ผมให้ทัสซัมใช้ Bullet Punch ใส่ครับ เพราะมันมัน super effective กับ Fairy แต่ว่าเพราะติด burn ครับ ไม่ตาย แล้วลูคาริโอก็ใช้ Dragon Pulse ใส่ดราก้อนไนท์แต่ว่ามี Multiscale ครับทำให้การโจมตีครั้งแรกจะยังไม่ตาย แล้วดราก้อนไนท์เขาก็โดนไปครับ เพราะว่า Moonblast คือถ้าผมไม่ติด burn มันจะยังโอเคครับ แต่อันนี้พลาดจริงๆ แล้วเขาก็ส่งคุณคุณไอซ์ส่งเกนินจามาครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็ Bullet Punch ไปก่อนครับจัดการการดีวอลไป ส่วนลูคาริโอก็ Close Combat ผมครับ หมดสภาพแล้ว ผมก็หมดเลยนะครับ ตอนนี้แพ้ไปแล้ว คนอื่นเขาจะคนอื่นยังเหลืออีกคนละตัวครับ แต่ผมดับไปแล้วพลาดเลยเกนินจาก็ใช้ Hydro Pump ไปครับลูคาริโอไม่เหลือครับ ตีแรงใช่ย่อยคุณหนุ่ยก็ส่งคาเมกออกมาครับ ตัวที่เหลืออีกตัวหนึ่งตาก่อนพูดเร็วไปนะครับขอโทษด้วยครับ แล้วคุณออกก็ส่งโรเซเลสออกมา กินจะใช้ Ice Beam ครับทำให้ แล้วก็ด้วยพลังพิเศษโปรตีนของเขาทำให้เขากลายเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ใช้ Ice Beam ใส่โรเซเลสโรเซเลสก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับดับไปเลย ส่วนคาเมกใช้ Rain Dance ครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำกินินจาใช้ Dark Pulse ไปครับ กลายเป็นธาตุมืด แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยโดนครับคาเมก Special Defense เยอะ แล้วก็ Hydro Pump มาครับ ไม่ตายครับ เพราะว่าติด Focus Sash ไว้ทำให้เลือดเหลือหนึ่ง ถ้าจะโดนจากเลือดเต็ม แล้วคาเมกก็มี ability Rain Dish ก็ช่วยฟื้นเลือดครับ ตอนนี้ก็ Ice Beam ไปครับ ภาวนาเล็กน้อยให้ติดแช่แข็ง แต่ก็ไม่ติดครับ แล้วก็ดับไป เขามี Sitrus Berry ซะด้วย ฟื้นพลัง เฮ้ย Oran Berry ครับขอโทษเมาคาเมกก็ใช้ Hydro Pump ไปครับ ตอนแรกเราก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกตาหนึ่งครับ หลังจากที่ได้สู้อันนี้สู้กันมาครั้งแรก นึงนะครับ <coughs> โดยตานี้ ตัวนี้คุณหนุ่ยก็ทุกคนเปลี่ยนตัวกันเกือบหมดครับ มี มีเหลือตัวเดิมๆบ้าง ผมก็เหลือเมี่ยงเชาไว้ครับ ส่งเอาเกงก้ากับกาชอมมาแทนเข้าเป็นสูตรเดิม คุณไอซ์ใช้เกนินจาเป็นตัวนำ แล้วก็มีแอมพาลอสกับบัสซิเคนมาคอยเสริม คุณหนุ่ยส่งลูคาลิโอ แล้วก็มีบัสทอยส์กับเกนจาครับ ส่วนคุณออกใช้โรเซเลสแมกมอตตาแล้วก็ แล้วก็ เออ ไอ้ร่างสองของ เอ้ย นึกชื่อไม่ออก ไอ้ตัวเล็กๆครับ <laughs> เดี๋ยวนึกชื่อได้เดี๋ยวบอกแล้วขอโทษครับ มาดูกันก่อนเลย อ๋อบิชาร์ปครับบิชาร์ปไว้พลาดจริง จำไม่ได้ได้ไง หลังจากที่พบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกไปแล้วก็ กลับมา สู้ด้วย แท็กติกใหม่ครับ ตัวเก่ารื้อหมด แต่ท่าเดิมว่าเมี่ยงเชา Fake Out ไปใส่บิชาร์ป critical ด้วย ส่วนบิชาร์ปใช้ Sucker Punch ใส่เกนินจาแต่ไม่ได้ แต่เพราะเกนินจาใช้ Toxic Spike แล้วด้วยโปรตีนทำให้เขากลายเป็นธาตุพิษนะครับตอนนี้ เกนินจาฝ่ายใช้ Mud Block แต่ว่า fail ครับ ตอนนี้ใช้ Sucker Punch ครับ แล้วก็โดนด้วย แต่ไม่ ไม่ถึงกับดับครับ เกนินจาใช้ Dark Pulse ใส่เกนินจาอีกตัวแต่ not very effective ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นธาตุมืดด้วย แต่เกนินจาอีกฝ่าย flinch ครับนี่คือข้อดี แล้วก็ High Jump Kick ใส่ ใส่บิชาร์ปแต่ติด Focus Band ไหมครับ ไม่ตาย แล้วก็โดนตี เกนินจาโดนตีไม่เหลือครับ เกนินจาอีกฝ่ายใช้ Substitute ด้วย นี่ตามใหม่แล้วนะครับ เมี่ยงเชาผมก็ใช้ High Jump Kick ไปครับ เตะ ไม่มีอะไรครับ แค่ให้ Substitute หลุดเฉยๆ อู้กล้องตก ไอซ์ส่งบัสซิเคนออกมาครับ ให้บัสซิเคน Protect ไว้ก่อนครับ เพื่อ speed boost ในตาหน้า เกนินจาก็ใช้ Hydro Pump ใส่บัสซิเคนครับ แต่ติด Protect เมี่ยงเชาผมก็เตะเกนินจาไม่รอเลยครับ เอาให้ดับไปก่อน ส่วนบิชาร์ปใช้ Psycho Cut ครับ เวลาเมี่ยงเชาผมก็ดับแล้วครับ ยังไม่ตายครับ เหลือเลือดไว้สอง ต้องบอกว่านี้เหนือความคาดหมายมากครับ ผมก็คิดว่าจะตายไปแล้วด้วย แล้วเขาก็ คุณหนุ่ยก็ส่งคาเมกมาครับ แต่ว่ามี Toxic Spike ที่โปรยไว้ตาแรกครับทำให้ตัวที่ส่งมากลายเป็นติดพิษ ผมก็เปลี่ยนตัวส่งเกงก้าไปครับ ตอนแรก คือถ้าเก็บไว้เขาใช้ Sucker Punch แน่ๆ เราก็เลยรีบเปลี่ยนตัวหนีมาก่อน แล้วก็ ให้บัสซิเคน High Jump Kick ใส่ครับ ตอนแรกจะ High Jump Kick ใส่บัสทอยครับ แต่ว่าเกิดการผิดพลาดกันเล็กน้อย ก็เลยโดนบัสทอย Hydro Pump ไปอย่างที่เห็นครับ บัสซิเคนก็ เก็บบิชาไปได้หนึ่งตัว คาเมกก็ติดพิษไปครับ ลดเลือด ค่อยๆลดไป คุณไอซ์ก็ส่งแอมพาลอสออกมา ส่วนคุณออกก็ส่งแม็กมอต้ามาเหมือนเดิมครับ ตัวเก่ามาเจอกันแล้ว แม็กมอต้าก็ติดพิษไปเพราะ Toxic Spike นะครับ คุณไอซ์ก็แปลงร่างแอมพาลอสเลย เป็นเมกาแอมพาลอสครับธาตุมังกร ให้เกงก้าใช้ Thunderbolt ใส่ บัสทอยนะครับ แต่ไม่ตายครับ อึดมากแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าของเกงก้าด้วย บัสทอยก็ฟื้นเลือดจากโอรันเบอร์รี่ครับ แล้วก็ ใช้ แม็กมอต้าใช้ Flamethrower ใส่เมกาเดนริวครับ แต่ว่า ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ แล้วนี่คาเมก Hydro Pump ใส่เกงก้าครับ เกงก้ายังไม่ตาย อันนี้แอมฟาลอสใช้ Zap Cannon ใส่คาเมก แต่ว่า โอกาสโดนมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันเลยไม่ miss ไป คาเมกก็ลดเลือดจากพิษไปครับ ตอนนี้ผมให้เกงก้า Thunderbolt ไปเหมือนเดิม คาเมกก็ได้เวลาไปแล้วครับ แม็กมอต้าใช้ Lava Plume ครับ ท่านี้ครอบคลุมทั้งสนาม เกงก้าผมก็ไม่รอดแน่ๆ แถมแอมฟาลอสติด burn ด้วยครับ วุ่นเลย ไม่แต่ไม่ค่อยส่งผลกับแอมฟาลอสเท่าไหร่ครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นท่า ท่าโจมตีพวกระยะไกลมากกว่า แล้วตอนนี้แม็กมอต้ายังไม่ตายครับ ถึงจะโดน Power Gem แต่ว่ามาเจอกับติดพิษที่เหลืออยู่ก็ทำให้ เรียบร้อยไปครับ แอมฟาลอสก็ลดเลือดจาก burn นิดนึงครับ ผมส่งเมี่ยงเชาไปก่อนครับ ไปลองเชิงดูว่าเขาจะส่งตัวอะไรมา เหลือเลือดแค่สองยัง Fake Out ได้ครับ เกิดมาเพื่อ Fake Out ตอนนี้ Toxic Spike ไปแล้วนะครับ ลูคาริโอก็ <coughs> แปลงร่าง Mega ครับ น่ากลัวมาก เขาเร็ว ผมก็ Fake Out ไปก่อนครับ ลูคาริโออย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้ สเลด Sludge Bomb ครับ เป็นซะเมกาเดลิวเหลือเลือดไว้แปดนะก็ยังโอเค แล้วก็ Dragon Pulse ทิ้งท้ายครับ เล่นสโลสเลดเกือบไปเหมือนกัน แล้วเดลิวก็ จบไปก่อนนะครับ จากพิษพิษ burn ตอนนี้ผมก็เหลือแค่เมียงเฉาเลย แล้วโรสเลดก็ Protect ครับ คือ ลูไคโอเขาเร็วกว่าเราครับ Close Combat ใส่เมียงเฉาเหลือเลือดสองยังจะเตะตายครับ แค้นจริงๆ เมียงเฉาก็หมดสภาพ ตอนแรกผมอยากจะ High Jump Kick ลูคาริโอไปครับ แต่ว่าไม่ทัน ตอนนี้ตาสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย ผมก็ให้กาชอมแปลงร่างเป็นเมกาครับ เดิมพันเลย ลูคาริโอเขาใช้ Dragon Pulse มาครับ คือถ้าเราทนอันนี้ได้ เราก็จะได้โจมตีต่อครับ แล้วทนได้ครับ ผมให้แล้วกาชอมก็ใช้ Earthquake ไปครับ super effective กับลูคาริโอด้วย ตอนนี้ก็เลย จบด้วยกาชอมเนี่ยครับ โหดจริงๆ ครับผมอันนี้ก็คลิปยาวหน่อยนะครับ เป็นสองคลิปรวมกันสองคลิปต่อสู้รวมกันก็ ขอให้รับชมด้วยความสนุกครับ ขอบคุณมากครับ